อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมแมปที่แล้วอีอี
ตอนนี้ตัวแทนแห่งยันจังจะลงทันแกเองอาจจะเอฟ จะเอฟเอฟดูท่า
และความฮาก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสวัสดีผมกล่าวพวกผมยันเดป่องจังกับเกม Yandere Simulator ใน part ที่ สี่สิบสาม กับ update วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับผมกับ nemesis จังนักร้อยที่เรียงรายตามไล่หลังเงยเข้ามาโอ้เยอะมากเลยนะผมที่จะหยุดตั้งกล้องถ่ายก็ไม่ได้แต่มันเข้ามาฆ่าเรานะครับผมก็ไปปล่อยให้มันยิ่งเรียงแถวตอนเรียงมั่วๆนี้ต่อไปแล้วกันนะครับผมนะอันนี้ก็เป็น mod ที่ผมมาลงนะผม mod ที่สามารถจะอัญเชิญ nemesis จังนับร้อยมาล้อมรอบเราได้นะครับผมซึ่งเป็นไงนั้นก็เราชมกันเลยแล้วกันนะผมมาโคตรเยอะเลย โอเคผมว่าก่อนที่พวกเราจะไปดูว่า mod เมื่อกี้นี้ที่ผมทำทำยังไงแล้วก็เกิดอะไรขึ้นกันแน่ว่าที่มี nemesis จังนับร้อยตามหลังมานะครับผมผมขออนุญาตพาทุกคนมาแวะตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมตรงส่วนของ update ใหม่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่เห็นนี้นะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับผมสิ่งแรกที่จะพูดถึงก็คือในส่วนของเครื่องตรวจโลหะเนี่ยจะมีการกด tamper ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีไขควงในตัวนะสามารถจะทำลายเครื่องนี้ได้โดยที่ทำให้ถ้าเกิดเรามีโลหะสามารถเดินผ่านเครื่องนี้ได้นะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราถือพวกของที่ไม่ใช่โลหะอย่างเช่นไซลิงในตัวอะไรอย่างงี้หรือว่าเป็นไม้เบสบอลอะไรอย่างงี้นะครับผมเดินผ่านเครื่องนี้ได้เลยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการตรวจจับโลหะอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ไม้เบสบอลด้วยคิดว่าน่าจะผ่านไปได้นะครับผมไม่น่ามีปัญหาเรื่องตรวจจับโลหะอีกแล้วมันคงไม่ใช่ไม้เหล็กใช่ไหมล่ะเดี๋ยวลองให้เดินผ่านดูนะรอบนี้ให้แน่ใจว่าเครื่องตรวจจับโลหะไม่ตรวจจับของที่เป็นไม่ใช่โลหะจากภายนอกที่เห็นน่ะจริงๆนะครับผมลองดูซิเดินผ่านนะครับผมอันนี้มันจะไม่ได้แก้อะไรพวกนี้นะอย่างที่เห็นนะครับว่าเดินผ่านได้สบายๆเลยไม่มีปัญหาเรื่องมีเสียงแจ้งเตือนอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคเจอไขควงแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงชมรมวิทยาศาสตร์นะครับผมพยายามนึกว่าเหตุผล ว่าชมรมไหนที่เกี่ยวข้องกับ ไขควงบ้างก็คงมีแต่วิทยาศาสตร์ที่ใช้ไอการใช้งานไขไขพวกนี้อะไรอย่างนี้นะผมโอเคที่เห็นนะตรงนี้มีคำว่า tamper นะถ้าเกิดเรากดก็มันจะหายไปแสดงว่าสามารถที่จะเดินผ่านได้โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องตรวจโลหะอะไรอย่างนี้นะครับผม ทำนองนี้เสร็จแล้วพอไปเอาไอ้ดาบคาตาน่ามาปั๊บก็สามารถจะเอามาใช้งานได้นะครับผมขโมยมาเลยเนี่ยเปิดเคสแล้วก็หยิบมาถ้าเราเดินผ่านบริเวณที่เป็นเครื่องตรวจโลหะอันตรงนี้ผ่านได้เนื่องจากมันพังเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดข้างล่างเราไม่ได้ทำลายออกมามันก็จะเดินผ่านไม่ได้นะกรณีนี้อย่างที่เห็นนะผมว่า mission fail โอเคแต่อันนี้ผมวันนี้ไม่ได้มาจัดการเรื่องส่วนนี้นะผมจะมาในส่วนของ mod พิเศษเกี่ยวกับตัว nemesis จังนะครับผมผมก็ตั้งชื่อ mod นี้ว่า mod nemesis จังแยกเงาพันร่างแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเราต้องตามหา nemesis จังก่อนนะครับผมเพื่อที่จะดูว่าเธอเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรอย่างนี้ทักทายเธอก่อนนะครับผมไหนๆก็ไหนๆไม่ได้มาหลายวันนะครับผมไม่รู้จะเกิดที่ไหนนะต้องลองมั่วๆไปหาดูปกติเธอจะเกิดตรงนี้ข้างหน้าแล้วก็จะมีเกิดตามตึกข้างบนนะครับผมซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้จะมีการเกิดข้างหน้าด้วยนะครับผมแต่ว่าเขาแก้ patch ใหม่แล้วทำให้ เหมือนกรณีที่เกิดขึ้นหน้าแล้วมันจะมีปัญหาตรงที่จะรู้คนที่เป็นฆาตกรคนที่เป็น nemesis จังตอนที่เกิดแฝงตัวละครเข้าไปเลยไงเขาเลยเอาออกแล้วก็ใส่แค่บริเวณในตึกอย่างเดียวนะครับผมโอเคเราทำการกด L นะผมเพื่อที่จะทำให้ nemesis จังแพร่พันธุ์มากขึ้นสังเกตด้านขวาไอ เอฟ พี เอส จะลดลงเรื่อยๆนะเนื่องจากว่าตัวละครในเกมมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้อาจจะยังไม่รู้นะเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวที่เราเห็นนะแต่จริงจุดเกิดทั้งหมดที่มีในโรงเรียนแห่งเนี้ยมันจะค่อยๆเกิดออกมาทีละคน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 สังเกตเห็นนะว่าตอนนี้ เอฟ พี เอส เริ่มตกแล้วเหลือประมาณสักสิบแปด เอาไปไหนแล้ว เดี๋ยวเธอเธอเธอเอาหายไปแล้วเฉยเลยเมื่อกี้ยังตามเลยโอเคหวัดดี เมื่อกี้ตามไปไม่ตาม แอบมึนๆงงๆโอเคจะไปดูที่บริเวณด้านหน้าก่อนนะแถวๆนี้แหละนี่ <laughs> มันมาเอาโอเคอยู่ข้างหลังก็ไม่มากำลังมาแล้ว nemesis จังหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายหลากหลายผู้คนนะผม เอาอย่างที่เห็นนะโอเคเคใจเย็นใจเย็นมันเริ่มแหลกแล้วแหละ โอเคก็คือสามารถจะแพร่พันธุ์ได้ในการกด L นะครับผมสามารถจะขยายพันธุ์ nemesis จังได้นะไม่ถ้วนเลยเห็นที่เห็นมีกองกำลังสาการ nemesis จังเลยนะผมเรียงแถวเข้ามาโอ้โหสวยงามมากเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งกล้องเฉยโอ้โห เรียงรายเข้ามาอย่างเยอะอย่างใหญ่ โอเคไม่รู้ว่ามัน spawn ตรงไหนนะผมอยากรู้ spawn มันมากเลยอะรู้สึกเหมือน spawn ตรงจุดเดียวกันนะที่ผมเห็นดู น่าจะแถวๆนี้แหละตรงข้างข้างนอกตรงนั้นนะตอนที่ผมเห็นจากการกด L แล้วมัน spawn ที่เดียวกันเลยเนี่ยมันเยอะมากเลย หลังๆเข้ามาแล้วโอเคอาจจะ lag นิดนึงในส่วนนี้นะผมเนื่องจากว่าตัวละครมันไม่รองรับระยะทางขนาดนี้เดี๋ยวผมขอจะปรับไอ้ส่วนของ setting ก่อนนะจะปรับได้ให้ตัวละครเอาเอาอะไรออกเอาอะไรอยากอยากได้นะ เราจะปรับกันสั่นออกปรับพวกนี้ความมืดมิดอะไรพวกนี้ไป detail โอเคระยะเอาสัก หกสิบเมตรแล้วกัน draw distance ลดมันหน่อยแล้วกันนะ โอเค shadow ไม่เปิดอยู่แล้วนะโอเคประมาณนี้ มันก็ไม่แหละมันก็ไม่ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เนื่องจากว่าผมไม่ได้ปรับเยอะมากผมอยากปรับให้ประมาณนึงก็พอแล้ว โอเคกด L เลยรัวๆเนี่ยมัน spawn นี้เห็นได้เห็นนะ spawn นี้รัวๆเลย โอเคแล้วมันไปลงกันบริเวณด้านหน้าด้วย กด L แล้ว โอ้ my god โอเค เออกำลังเลยเว้ยตาเอ๋โอเค ถ้าเกิดเรากด L จะทำให้มัน หันไปที่อื่นได้นะไม่ได้แล้ววะ หันได้หันได้แต่ว่ามันหันนะหันช้าหันช้าหันช้าโอเคก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะผมมาเป็นร้อยเป็นพันเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็น เพื่อนเพื่อนเพื่อนจ๋าเราขอเวลาสักครู่เราขอดูจำนวนเธอก่อน เราขอไปที่บริเวณด้านตรงกลางโรงเรียนได้ไหมเนี่ยไหวปะวะ กดรัวมากเลย ไม่รู้มีกี่ตัวแล้วน่าจะมีประมาณห้าสิบตัวแล้วแหละมันเลยแหลกขนาดเนี้ย สวัสดีโอ้ my gosh มาเราจะมาอยู่ตรงกลางน้ำพุด้วยกันนะเพื่อความสวยงามรวมตัวกันหน่อยมาตั้งกล้องกันดีกว่าอยากรู้สภาพตอนที่ nemesis จังมา ผมกลัวแค่อย่างเดียวคือกลัวมันมาด้านข้าง โอเคตั้งกล้องสิอ่า Nemesis จังค่อยๆเดินมาเลยเรารอเธออยู่ ดูซิว่าเธอจะมาอยากจะมาเจอเรามากขนาดไหนเนี่ยแยกร่างเป็นร้อยร่างเลยไม่เห็นว่ามันตัวนี้มันมานำก่อนนะใจเย็นสิ โอเคเขาเรียงแถวเข้ามาแล้วนะผมโอ้โห ดูเรียงความเรียงแถวตอนสิครับผมเขาเรียงแบบตั้งใจมากน่าจะมีเป็นหลักร้อยแล้วผมว่าน่าจะหลักร้อยนะ เยอะโคตรโอ้ my god โอเควันนั้นคิดว่าผมจะวางแผนที่จะแอบซุ่มโจมตีได้หรือไม่นะถ้าเกิดมันเยอะขนาดเนี้ย โอเคผมจะมาที่บริเวณห้อง โหมันดักหมดเลยว่ะ <laughs> มันดักหมดเลยว่ะ ไปห้องครัวนะไปห้องครัวผมไปแอบบริเวณห้องครัวแล้วก็ดูซิว่าเธอจะเข้ามาได้หรือไม่ ในตัวเรามีอาวุธไหมเนี่ยมีก็ฆ่าไม่ได้ป่าวะมันเยอะเกินอ่ะ ขอลองก่อนนะ แอบในห้องครัวที่ที่เราเคยแอบตอนแรกสุดนะครับผม ถ้าเป็นที่ล็อกเกอร์ผมว่าไม่ work อ่ะมันเยอะเกินนะโอเค โอเคไปไป โอเคจริงมีมีดนะ โอเคโอเคโอเค ดูสิ เขาจะรู้หรือไม่รู้หรือไม่ มันจะไม่รู้นะโอเคโอเคเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โอเคโอเคเข้ามาแล้วแม่งเยอะมาก <laughs> มาแล้วเอาแต่หันมองเว้ยหันมองรอบๆอยู่ไหนว่าหาไม่เจอช่างมันละกันไปก่อนละบาย โอ้โหเป็นหมู่คณะเลยกูอยากรู้ผมจะฆ่าได้หมดไหมเนี่ยแม่งเยอะมาก ไม่ <laughs> น่าได้อะฆ่าคนหนึ่งอะโอ้โหมันเห็นมันเห็นมันเห็น มันเห็นวะ อย่านะอย่าเข้าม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 าหยุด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 โอ้โหโอ้ my god น่ากลัวโคตรหันหลังกลับพร้อมกันคุณพระ โคตรน่ากลัว น่ากลัวมากน่ากลัวมากเป็นร้อยเลย เป็นร้อยวันพร้อมกันเลยบ้าเดินไม่ได้เลยเดินไม่ได้เลยโอ้มันไหลอย่านะอย่าหันมาอย่าหันมา <laughs> มันเห็นได้ไงวะ โอ้มันไม่เห็นหรอกแต่ว่าเราแค่อยู่ตรงมุมนั้นมันเลยรู้ตัว เสียใจอ่ะนึกว่ามันจะแบบอยู่ตรงแล้วก็หันหันไปหันมาอะไรเงี้ยไม่เข้ามาปุ๊บเซอร์ไพรส์แทง ตายไป โอเคจุด spawn ก็คืออยู่บริเวณนี้แหละแล้วก็ไปทางซ้ายนิดนึงนะผมนิดนึง ขออนุญาตเอามีดมาก่อนนะ อยากรู้จุด spawn ให้แน่ใจนะว่าตรงไหนกันแน่ที่มัน spawn มา โอเคผมเชื่อประมาณแถวๆนี้แหละตรงนี้แหละกด L สิ ฮัลโหล มันเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆวะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอเค spawn ตรงกลางไปได้เหรอ ไม่ค่อยแน่ใจนะเดี๋ยวเราขอใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะ โอเคโอเคไม่เห็นนะโอเคอ้อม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 ค่อยๆใจเย็นนะค่อยๆพุ่งไป อย่าให้มันรู้ตัวโอเคเตรียมพร้อมฆ่ามันอ่ะ เอาค้างเหรอ <laughs> ฆ่าไม่ได้เว้ยโอเคจริงๆเราตั้งตั้งให้ฆ่าได้แต่พอดีว่าน่าจะเป็นเพราะมันมีความบั๊กบางอย่าง ไม่รู้ว่าตอนนี้ เนี่ยข้างบนก็มีเห็นเห็นบั๊กอยู่มันค้างเรื่องเกมนะครับผมน่าจะเพราะ mod ผมมันทำให้มีปัญหาการฆ่าไม่ได้นะครับผมทำให้ฆ่าไอตัวนี้ไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเคเอาใหม่ใหม่ใหม่ <laughs> เมื่อกี้มันค้างแล้วนะอยากลองดูว่า ไงดีอะมันจะลอง <laughs> ถ้าเกิดลอง spawn แล้วลองให้มันเดินรอบโรงเรียนจะเป็นไงวะอยากลองถ่ายหามุมที่ถ่ายสวยๆอะ เนอะเนอะเนอะเมื่อกี้เราลองฆ่าแล้วฆ่าไม่ได้ยังไงก็ฆ่าไม่ได้นะผมมันมีความ bug ตรงที่เกมมันจะค้างทันทีที่ฆ่าเสร็จ โอเค อ่า nemesis จังก็จะค่อยๆ spawn มาเรื่อยๆนะครับผมเกิดใหม่อย่างโรงงาน <laughs> รอบนี้รู้สึกก็จะเริ่มต้นในความ lag มากผมน่าจะไม่ได้ปรับกราฟิกนะ โอเคปรับแล้วนี่หว่า แต่ว่า draw distance ยังสูงอยู่ พยายามที่ปรับให้มันไม่ค่อยกระตุกนะตอนนี้ผมต้องรวบรวมให้มันมาเป็นกลุ่มก้อนอ่ะตอนนี้คือ nemesis จังคนเดียวที่ยืนเด่นเป็นสง่าเป็นผู้นำอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องการคนอื่นเลยมาช่วยชี้นำมันจะมาได้ถึงแค่ไหนวะ น่าจะไปถึงข้างหน้านะเนื่องจากว่าแต่ก่อนมันก็มาข้างหน้าได้นะผม ผมไม่ชัวร์ถ้าเกิดเราไปที่บริเวณสักด้านนอกอะรอบนอกมันจะมี bug เหมือนกับที่ปกติคนอื่นตามแล้ว bug หรือเปล่านะ โอเคแต่ก่อนหนึ่งผมอยากรอทุกคนมาเยอะๆกันหน่อยพร้อมๆกันหลายๆคนนะผมโอเคอันนี้กำลังแย่งเอาพันล่างมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะผมกำลังตามยันในป่องจางพูดนี่ที่เป็นแบบว่าเป็นดาราชื่อดังอะไรเงี้ยฮอตฮอตเป็นสาวฮอตนะครับผมนี่ก็เป็นเหล่าสาวสาวสาววายไม่ใช่สาววายเรียกว่าไงสาวยูริที่จะมาตามหลอกหลอนวางแผนทุกคนที่ตาม คอยตามไล่ตามจิก <laughs> เรียกว่าไงดีตามยันป่องจางมาอย่างงี้นะผมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเออเธอติดแล้วนี่นี่นี่อ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ติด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 เหมือนติดแต่ไม่ติด โอ้ my god ไม่ติดหรอวะ โอเค ลังพยายามที่จะให้มัน <laughs> เรียงแถวตอนมา ตามมาเป็นกลุ่มแยกเป็นกลุ่มอ่ะมันจะมีติดบั๊กมาเนี่ยไม่มีเลยเหรอข้างหลังมีกับว่าที่มัน spawn มากี่ตัวเนี่ย แม่เจ้าโคตรเยอะ เยอะโคตรโอเค มามาเรียงแถวกันเข้ามาโอ้โหได้มาดูตรงนั้นสิมันมันมาเรื่อยๆเลยวะที่ผม spawn มากี่ตัวเนี่ย มันมาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมันติดจังอ่ะมันมันเยอะไปแล้วนะแต่ว่าแต่ว่าเธอเยอะไปแล้ว แต่ว่าเธอเยอะไปแล้วนะ แล้วดูมันเหยียบมันเหยียบย่ำเราอันธพาลไม่สนใจเลย ไม่แคร์อันธพาลไม่แคร์สื่อใดๆอ่ะ เหยียบมาได้ โอเคอุ๊ bug แล้วโอเคโอเคโอเค เอาแล้วเอาแล้วอันนี้ซีจังก็มาลงตัวที่นี่นะครับผมโอ้โหดูการรวมตัวพวกเขาสิครับผมกำลังจะรวมกันในหนึ่งเดียวอีกครั้งนึงใน skill แยกกับพันล่างมันมีปัญหานิดหน่อยก็เลยทำให้จากที่จะรวมกันเป็นตัวเดียวกลายเป็นรวมกันเป็นกองลงข้างหลังเรานี่นะคืออะไรเป็นกลุ่มก้อนโอ้โหนั่นมันไส้มีเหรอนึกว่าหมดแล้วดูที่มันเหยียบกองเราเอออันธพาลมาแล้วก็บริเวณฝั่งซ้ายของตึกนะผมโอ้แม่เจ้าเยอะมากโอเคถ้าเกิดผมขยับไปตามทางด้านซ้ายนะมันก็ขยับตามเช่นกันนะผมเหมือนสั่งได้สั่งได้ทางซ้ายอ่ะซ้ายขวาซ้ายอ่ะซ้ายขวาซ้ายอืมไหลลังกองลงเข้ามาตรงมันเรื่อยๆเรายังไม่หยุดอีกเลย กดนี่ผมกดรัวๆมากขนาดไหนมันขนาดคือขนาดเนี้ยกี่ร้อยตัวเนี่ยโคตรเยอะผมว่าผม spawn มาเยอะเกินไปเกิน limit ที่ควรจะเป็นนะสักสามร้อยตัวได้ไหมผมว่า หมดยังหมดยัง แล้วดูถ้าเกิดว่าเราเดินไปนะมันจะค่อยๆขึ้นทับเป็นเหมือนกับเป็นกองมาร์ชอะตึงตึงตึงอ้าวตึงตึงตึงเข้าแถวเรียงหนึ่งเข้าแถวเรียงหนึ่งเรียงหน้ากันเข้ามา เออนี่มาโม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  nemesis จังโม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  ชื่อฟังดีมากเลย nemesis จังจ๋าดูสิเขาเรียงแถวกันมาสวยงามสวยโคตรสวยโคตรโคตรอ่ะโอเค ไปนะเราไปแล้วนะดูสิคือโอเควิ่งหนีนะ bye bye โอเควิ่งตรงมานะผมจะดูว่าอืม สวยมากอ่ะ เนี่ยค่อยเดินผ่านฟาดฟันกันเข้ามานะผมฟาดฟันเรียงแถวตรงนี้แหละเรียงแถวโคตรสวยสวยอลังการงานสร้างโคตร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 ของโคตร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  นะครับผม โอ้โห ลูกกี่ร้อยตัว ไม่รู้กี่ร้อยตัวไม่รู้เลยนับให้หน่อยนะนับหลอดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามแล้วก็สิบสี่ หนึ่งร้อยตัว ใครจะไปนับหมดวะเนี่ยแม่เจ้าโอเคหกหันหลังกลับได้พร้อมเพรียงกันมากมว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 กโอเคเราจะมาดูตอนที่เข้าประตูกันนะน่าจะสวยผมว่าน่าจะสวยฮัลโหลโอเคมาแล้วมาแล้ว แล้วค่อยยางเท้ากันเข้ามา nemesis จังเข้าอ้อม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเกือบไม่ เกิดเดี๋ยวนะเราเนี่ยเดินชนมาผมว่าเมื่อกี้เนี่ย ว้าดูเรียงแถวเรียงหนึ่งเลยอ่ะโอ้เรียงหนึ่งสวยอ่ะเอามาตึงตึงตึงอ้าวตึงตึงตึงตึ๊ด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  เรียงหนึ่งโคตรสวยอ่ะสวยไปอ่ะสวยเกินอ่ะ โอเคไม่รู้มันจะเรียงหนึ่งถึงไหนโอเคบายไปขวายาวๆแล้ว อย่าจับได้นะอย่าจับได้นะขอร้องขอร้องขอร้องอย่านะอย่านะอย่าพึ่งนะ อันนี้เดินมั่วแน่ อย่างนั้นแหละตื้อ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  เรียงแถวฝาแฝด nemesis nemesis ไปแล้วโอเค ไปแล้วนั่นแหละตรงนี้แหละ ช็อตนี้ก็นั่นตายกูว่าแล้วว่าโดนเดินไม่ถูก เสียใจ โอเคประมาณนี้สำหรับ bug ของ nemesis จังไม่ใช่ bug เป็น mod nemesis จังนะครับผมผมจะลองให้ nemesis จังไล่ตามหลายๆตัวแล้วก็ทำภารกิจให้เสร็จตาม random event แล้วกันนะสุ่มอีเวนต์ไปนะครับผมดูซิว่าได้หรือไม่นะครับผมโอเคมาลองสุ่มกันดีกว่านะเจ็ด เลเวลแล้วกันนะครับผมเริ่มจากฆ่าไม้ waifu นะครับผมแล้วก็ มีตัวโลหะนะครับผมทิ้งอาวุธทำลายอาวุธด้วยนะครับผมแล้วก็สิบนาทีในการเสร็จภารกิจอ่าฮะฆ่าแค่ประมาณเดียวเท่านั้นก็ตัดเข้ามาในเครื่องที่เป็นเครื่องบดเอทำเป็นน้ำเลือดนะครับผมแล้วก็สุดท้ายพูดใครไม่ได้เลยไม่ยากนะผมว่าถ้าที่ผมดู เพิ่มอีกอันนึงกันนะมีกล้องเลยโอเคแล้วก็ไปทำหน้าสงสัยโอเค สวมเสื้อนักเรียนโอเคสิบเลยแล้วกันนะ nemesis on มานี่แหละ หลักก็คือทำลายอาวุธด้วยแล้วก็เอาไปทำลายศพที่บริเวณเครื่องปั่นนะผมอย่าให้โดนจับได้เรื่อง ที่ตรวจโลหะสิบนาทีทำได้หรือไม่ nemesis จัง on อยู่แล้วเพิ่มประมาณสักเอ่อยี่สิบตัวแล้วกันนะครับผมมา
Good luck.
โอเคมาแล้ว <laughs> มืดมาก โอเคเวลาก็ออนแล้วนะครับผมตอนนี้เราเข้าใหม่ไปฟู่มาในสิบนาทีโดยที่ไม่โดนจับได้อะไรอย่างนี้นะโชคดีที่มันไม่ได้กำหนดอาวุธใช่ไหม ไม่ได้บอกว่าต้องฆ่าด้วยอะไรเพราะฉะนั้นเราก็แค่เอาของที่น่าจะใช้งานได้ดีสุดนะผมที่ใกล้ตัวเราก็น่าจะเป็นไอ้นั่นแหละไอ้ ไอ้ไอ้ฉีดยาปะเข็มฉีดยาน่าจะได้ปะ ผมจำไม่ได้ว่าได้ไหมถ้าเกิดว่าเราใช้เข็มฉีดยาในกรณีที่ ในโหมดเนี่ยลองดูซิปิดก่อนมันไม่ขึ้นชื่อของเลยนะ ไม่ได้เหรอ ทำไมวะมันก็ไม่ใช่เหล็กนะ น่าจะบั๊กบางอย่างผมว่าโอเคไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นเอาไขควงก็ได้ไขควงแล้วไปไขออกอะไรอย่างนี้ จริงๆไม่ต้องกลัวเรื่อง <laughs> ตัวจับก็ได้ตัวจับโลหะพวกนี้ก็ได้นะ โอเคผมจะลองกด พี เอส ให้ลงมาก่อนนะให้สปอนมาเยอะๆก่อนนะสักประมาณ โอเคสิบสี่ เอ พี เอส สิบเก้าโอเควันนี้แหละ จะมีประมาณราวๆยี่สิบสามสิบตัวนะครับผมที่น่าจะเดินมาหาเราแล้วณจุดนี้โอเค ตอนนี้ก็เริ่มหาของที่น่าจะเหมาะกับมือเราไปชั้นสามกันเลยนะระหว่างที่รอให้ ไหมไวฟู่เดินมาจุดที่น่าจะเหมาะสมเยค่าได้นะครับผม ไปไปโอ้โห โอ้โหมันเกิดข้างโอ้มันเกิดข้างบนด้วย โอ้โห my god ผิดแผนผิดแผน mayday mayday ถอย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  เกิดข้างบนด้วยเหรอเฮ้ยเพิ่งรู้นึกว่าเกิดในข้างล่างเดียว โอเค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  ถอย mayday mayday ศัตรูเคลื่อนที่รวดเร็วเกินไปแล้วเคลื่อนที่ผิดจังหวะที่เราต้องการที่เราคิดไว้โอ้แม่เจ้ามันกันห้องนั้นไว้ด้วยงั้นไม่เอาแล้วเปลี่ยนอาวุธใหม่เปลี่ยนใหม่ทุกคนรับทราบเปลี่ยนอาวุธใหม่โอเค โอเคมีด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 ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาวะ เอาว่าเราไปเดินผ่านตรงนั้นก็ได้กระชิยานะผมกระชิยาดีสุดแล้ว โอเคโอเคโอเคหมายไว้ผู้เร็ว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 เราต้องการเธอเราต้องการฆ่าเธอเดี๋ยวนี้ ท่านผ่านบริเวณนี้นะหมายไว้ฟู่เร็วเข้าอยู่ไหนว่าหมายไว้ฟู่อะ ตรงนี้ปะจะเข้าชั้นสองเหรอเนี่ยหมายไว้ฟู่อยู่เนี่ย <laughs> เอาไงดีมันจะมาทางไหนวะเนี่ย ใช่ป่าวะใช่ใช่แหละใช่แหละหมายไว้ฟู่ตรงนี้นะผม ผมพยายามที่จะหยุดตรงบริเวณแถวนี้ก่อนนะให้มันให้ nemesis จังเดินมา ไม่ไม่ไม่ไปจุดที่เราจะไปตอนตอนตอนนี้ฆ่าเธอ ได้ป่าวะ แม่เจ้าโอเคนี่หมายไปพูดอยู่นี่นะผมใช่ปะไม่ใช่นี่มัน nemesis จังนี่หว่า เป็นกองทัพเลยเป็นเป็นกระพวนเลยเนี่ยเป็นพวนเลยอะ ชิบหายแล้วโอเค เนจังอยู่นี่โอ้เต็มเลยเว้ย แล้วเข้าหมายไวฟูรีบประจำที่นะ ประจำที่เธอนี่นี่อยู่นี่นี่โอเค ห่างๆหน่อยห่างๆห่างๆ โอเคโอเคโอเค เอาไว้เอาฆ่า <laughs> ฆ่าแล้วมันไม่ได้ฆ่าแล้วบักเฉยอ่ะเดี๋ยวจะเล่นภารกิจนี้ไม่ได้อ่ะคือเล่นถ้าเกิดสปอนตัวละครมาแล้วเสร็จแล้วฆ่าปั๊บกลายเป็นค้างเฉยอ่ะโอเคแสดงว่า mod นี้ไม่ไม่ใช่ mod ที่เล่นได้จริงๆถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอย่างนี้นะเสียใจถ้าเกิดว่าฆ่าได้เนี่ยน่าจะหาหน้าดูอ่ะผมผมทำได้นะผมทำได้อยู่ผมก็แค่เอาศพไปทำลายไปปั่นตรงข้างล่างนั้นแล้วก็ ทำลายหลักฐานอาวุธทิ้งอะไรเงี้ย เสียใจอ่ะ โอเครอบนี้ผมลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราให้ตัวละคร disguise เป็นหนึ่งตัวละครในนี้ แล้วก็ให้ nemesis จัง spawn มาจะเป็นตัวละครไหนวะ จะเป็นตัวละคร nemesis จังหรือว่าเป็นตัวละครที่เป็นหนึ่งในคนเหล่านี้กันแน่นะครับผม ใครที่หายไปวะ ใครที่หายไป ใครที่หายไปผมจำไม่ได้ด้วย คุณน่าทุกคนเลยที่อยู่ในนี้หมดเลย ไม่รู้ว่าใครที่เป็นหายไปแล้วก็น่าจะเป็น ฆาตกรปลอมตัวมา nemesis จังปลอมตัวมานะครับผม ผมไม่กด spawn แล้วกันนะ ผมจะรอจนกว่าจะเจอฆาตกรที่ซ่อนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้กันกัน ใครกันแน่นะ ที่เป็นฆาตกรแฝงตัวมาเร็วเข้าเผยตัวมาเร็ว อันนี้หัวแดงหัวเขียวหัวน้ำเงินเช็ค โอเคพยายามเช็คตัวละครนะแต่หาไม่เจอจริง จำไม่ได้ว่าใครอ่ะที่ขาดหายไป อืมชมรมลึกลับก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้า อืมไม่แน่ใจว่าครบป่ะเนี่ย นับยากมากเลย อันนี้ก็หมายไวฟูพี่น้องตระกูลบาสูมีแค่โอเคอืมคนเดียวปะ อันนี้สองคนโอเค ชมรมเกมก็มีสองคนครบ กุลินจังก็อยู่ ลันเปียวก็อยู่ อยู่หมดเลยวะแล้วใครเป็นฆาตกรวะเนี่ย ต้องดู <laughs> ดูเช็คเอานี่ก่อนนะ ผมหาฆาตกรไม่เจอนะ ตรงนี้ครบหกคนตรงนี้ก็ครบหกคนปะเดี๋ยวนะ โอเคครบแหละ ที่เหลือก็แค่ชมรมต่อสู้ไม่ก็ชมรมลึกลับอะ โอเคหนึ่งสองสามสี่ลึกลับมันจะหายไปคนหนึ่งนะผมว่า คนไหนหายไปวะคนนี้ใส่แว่น คนนี้ปิดตาข้างนึงคนนี้ไม่ปิดตา คนรู้สึกจะเป็นคนที่ผู้ชาย ผู้หญิง ไหนวะ จำไม่ได้ <laughs> ใคร สารภาพมารู้สึกจะเป็นคนชมรมนี้แหละที่หายไปหนึ่งคนผมจำได้แล้วลางๆแล้ว ไม่ใช่คนเนี้ยอีกคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะผู้หญิงคนหนึ่งใช่ใช่ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งของชมรมลึกลับนะครับผมเธออยู่ไหน เธออยู่ไหน เผยตัวมาเร็วเข้า นี่มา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 นี่ไงใช่เจอแล้วเจอแล้ว ฮัลโหลเธอเองใช่ไหมล่ะที่เป็นฆาตกรเนี่ยใช่ใช่ไหมตามเชยตามเบยเดี๋ยวเราพาไปส่งห้องเธอนะเคเป้าเคเป้าเคเป้าเคนะตกลงกันแล้วนะ อยากลองดูกดกด L แล้วมันจะ spawn เป็นตัวละครไหนมา นะครับผมโอเคนี่แหละที่นั่งที่เธอขาดหายไปคือที่ตรงนี้อ่าถูกคนแล้วนะ มาแล้วโอเคกด L นะครับผม spawn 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 โอ้ โห หลากหลายกระโปรงเซ็ตได้เมื่อกี้เมื่อกี้มันเห็นนะ โอเคโอเค เธอไม่เห็นเว้ยเธอไม่เห็นดีมาก เธอไปไหนอะ โอเคต่อตัวกันมาเอ้า หายไหนหมดอะ คนหาย อ๋อ มัน disguise คนอื่นด้วย เอาตัวละคร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า อ๋อนึกว่ามันจะลงกลุ่มกันเมื่อกี้นี้ คือเมื่อกี้เนี่ย สังเกตเห็นลายของกับไอ้ ขา มีลายสีของตัวนั้นด้วย <laughs> น่ารักกับลายของไอ้นั่นแหละชื่ออะไรมิสเมสลอชากุแล้วก็ลาย ลายของนั่นน่ะ ไอ้ชื่ออะไรนะ นั่นแหละโอการุโตะมาแล้วเห็นก็แล้วเหรอเนี่ยสังเกตเห็นลายโอการุโตะนะ โอเคละโอ้โห เลิศอ่ะอันนี้นะโอ้โหดูสิสังเกตเห็นความอลังการของของเขาดูสิ เป็นหมู่มวลคณะเป็นหมู่มวลคณะเดี๋ยวจะเห็นไม่ตั้งกล้องเลย ดูขาดูสีขาไม่เข้าสีเนื้อเลย ไม่เข้าสีหัวโอ้ดูสิรองเท้าสวยมากถุงเท้าสวยมากเลยถุงเท้าโอ้โหออกม่วงกับเขียวอืมกูลินจังกับอีกคน รองเท้าสีสวยเธอโอเคเป็นการสุ่มสีของ อ่าทรงองค์เอวนะผมร่างกายเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก็ลำบากอีก แล้วก็ผู้หญิงที่สองคนนั้นจะหายไปกูลินจังกับอีกหลายคนนะผม น่ารักเดี๋ยวลองตั้งกล้องก่อนนะตั้งกล้องก่อนโอเคสังเกตเห็นนะหลากสีนะผมรองเท้าหลากสีทั้งถุงเท้าสีเขียวสีม่วงแล้วรวมกันไม่ได้นัดหมายนะผมแล้วก็วิ่งเข้าหาเราอย่างรวดเร็ว มีความปรารถนาอย่างยิ่งยวดจะต้องการสีของถุงเท้าเราได้เป็นสีดำล้วนอะไรอย่างนี้ น่ารักอะเธอน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยเอา <laughs> นึกว่าจะหลบได้โอ้สวัสดีโอการุโต โอกาโอกาใส่ โอกาโอกาใส่ถุงน่องเขียวคุณลินจังเหรอ มีใครอีกป้าถุงน่องม่วงด้วยอ่ะน่ารักแล้วถุงน่องเก่าไปไหนแล้วจ๊ะเธอจ๋า รู้สึกว่าถ้าเกิดเรากด spawn ตัวเดิมมันจะรัวๆเป็นการ spawn ตัวสีเดิมมารัวๆนะ รู้สึกมัน spawn เน้น spawn มิวนิกรินจังกับ spawn ตัวถุงเท้าม่วงรัวๆเลย โอ้คำพูดเต็ม โอ้เป็น spawn ทั่วแหละนะผมกดรัวๆขนาดนี้ โอเคผมว่านี่คือทั้งหมดของเกม Yandere Simulator ใน part นี้นะครับผมก็มี mod ที่น่าสนใจมาให้เราได้รับชมกันแล้วก็เสียดายที่มันฆ่าตัวละครไม่ได้มัน bug นะครับผมผมไม่รู้ว่าปีใหม่จะมี update ใหม่เพิ่มเติมมาหรือเปล่านะหรือต้องรอไปอีกหรือเปล่ากันแน่นะครับผมตัวโอซุนะก็ยังไม่มานะต้องรอ delay คนสร้างเขาพยายามที่ทำให้อยู่นะครับผมเจอกันใหม่คราวหน้ากันสำหรับเกม yandere simulator ยันเดป่องคู่นี้นะครับโอเคทีนี้ทำกันนะครับผมไปละบ๊ายบาย